สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ เอื้อยนภามากินกาแฟเนาะค่ะ หรือว่าคลิปพาดื่มกาแฟในสวนนะจ้ะเด้อ มาเด้อ ม่วนๆ ค่ะ สวัสดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนนำนะจ๊ะเด้อ ทุกบ้านเลยจ้า มาค่ะ อุปกรณ์ประจำเฮือนค่ะ แบบม่วนๆ นะจ๊ะเนาะ มาเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan กาแฟดำวันหยุดเด้อจ้า มื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ทางเฮือนเอื้อยตุ๊กตาเดี๋ยวนี้มันเป็นวันอาทิตย์ตอนเช้าๆ เด้อจ้ะเด้อ อุ้ย จะแม่นหอมค่ะ มา อันดับแรกเอื้อยนภา ฮูบกาแฟค่ะ ฮ้ย จะแม่นมีแฮงเนาะจ้ะเนาะ กาแฟอุ่นๆ ฮ้อนๆ มีแฮง มีแฮงค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นคอกาแฟก็มาค่ะ ถ้าบ่ดื่มกาแฟก็มาเบิ่งเอื้อยพากินพาดื่มเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำตอนเช้าๆ แบบสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้อ แบบแม่บ้าน แม่บ้านต่างแดนจ้า มาฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าๆ อากาศทางเฮือนเอื้อยเดี๋ยวนี้มันเป็นอากาศ เพิ่นเอิ้นแบบเลย อากาศสลึมสลัวเด้อจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นอากาศโรแมนติกเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นท้องฟ้าสีเทาๆ ค่ะ บรรยากาศเป็นสีครึ้มๆ เพราะว่ามันน่ะเข้าหน้าหนาว แต่ว่ากรมอุตุเพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้สิมีแดดนะคะ แต่ว่าเพิ่นน่ะออกก็เป็นช่วงบ่ายๆ เอื้อยว่า ช่วงบ่ายๆ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3 บัดนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่นก็สิออกบ่เยอะดอกเอื้อยว่า พอจักหน่อยแล้วก็หายไปเสียค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้หนาวเด้ค่ะ สำหรับความรู้สึกของเอื้อยนี่ มันเป็นอากาศครึ้มๆ มืดๆ แต่ว่ามันเป็นอากาศดีอยู่ค่ะ ประมาณ 17-18 องศา ถ้าช่วงบ่ายๆ ไปกะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 15-16 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันบ่มีลม ลมนิดนึง ลมก็คือลมบ่ได้พัดแฮงเสียค่ะ มันก็เลยเป็นอากาศดีสำหรับเอื้อยค่ะ สบายๆ แต่ถ้าช่วงหรือถ้ามีลมมาก็เป็นอากาศหนาวเย็นนะจ๊ะ อันนี้ก็นั่งกินกาแฟกันซะก่อนนะคะเนาะ กาแฟดำตอนเช้าๆ อยู่นำสวนกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้คุยกันเรื่องเตอเอื้อย เอื้อยก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าทำคลิปไว้อยู่ ทำคลิปไว้ แต่ว่าไปทำงานกับแฟนค่ะ อยู่เรือ เรื่องของเรื่อง ไปหมดมื้อ ไปตั้งแต่เช้าค่ะ ตื่นตั้งแต่ 6 โมง 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง 6 โมง 45 เนาะค่ะเนาะ อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พากันไปค่ะ ไปก็หลายมื้อแล้วเด้อค่ะ เอื้อยไป เพราะว่าเอื้อยต้องไปซ่อยเพิ่นจับอุปกรณ์เนาะ เพิ่นต้องการตัวช่วยเสียค่ะ เพราะว่ามันยังทำอีกเยอะอยู่ พี่นาดีนี่ยังทำอีกหลายอย่างอยู่ เอื้อยก็เลยไปนำเพิ่น เพิ่นก็ขอร้องดอกค่ะ เพราะว่าไปนำเฮาได้อยู่บ่ ได้ว่า เอื้อยก็เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปค่ะ เพราะว่าเอื้อยมาแล้วก็ บัดมาฮอดเฮือนแล้วเพิ่นมาเป็นตอนแลงๆ แล้วเนาะจ้ะเนาะ แลงๆ เพิ่นมาเพิ่นเมื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อย เฮาก็ เอื้อยก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ก็อาบน้ำอาบท่า ทำกับข้าว นั่งจึ้งเนาะค่ะเนาะ ก็ตามประสาเนาะ ไปหมดมื้อว่าหั่นเถาะไป นั่งจึ้งคุยกันแด่ ก็พั่นตอนแลงมาแล้วพั่น ก็เลยบ่ได้ลงคลิปค่ะ เอื้อยก็เนี่ย ก็รู้สึกว่าหลายมื้อแล้วเด้ค่ะ เอื้อยก็บ่ได้นับมื้อ แต่ว่าหลายมื้อว่าหั่นเถาะปะ มื้อนี้เอื้อยละอยู่เฮือนค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้เอื้อยบ่ได้ไปกับแฟนเอื้อย แฟนเอื้อยเพิ่นก็ไปแต่เช้าพู้นล่ะค่ะ ไปตั้งแต่เช้า แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ทำงาน บ่ได้ไปหาพี่นาดี มื้อนี้เพิ่นไปอันนี้ค่ะ ไปที่ร้านอาหาร รีสอร์ท คนพันอันขาด มื้อนี้เพิ่นเอาเรือขึ้นจากน้ำเนี่ยค่ะ เรือขึ้นจากน้ำนี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง มื้อที่สองแล้วอีก คำเอ่ยจำบ่ผิดก็อีกสองเทื่อหรือสามเทื่อ แล้วก็เรือที่เพิ่นต้องเอาขึ้นแล้วเพิ่นก็หยุดค่ะ มื้อนี้คนเพิ่นเลยขาด เพราะว่าคนเพิ่นบ่สบาย มาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าติดอันโรคการติดต่อเสีย เพิ่นเลยอันขอร้องแฟนเอื้อยหั้นไปอันอยู่ร้านอาหาร ก็คือไปรินกาแฟค่ะ ต้มกาแฟแล้วก็รินกาแฟ แล้วมันอาหารเพิ่นก็มีคนซ่อยอยู่สองคน รินกาแฟแล้วก็เลยไปเป็นอันคิดเงิน คิดเงินที่ว่าเพิ่นอันคนซื้อกับข้าว อันซื้อกับข้าวนำเด้ มื้อนี้เว้าติดอ่างเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเว้าติดอ่างนี่แสดงว่าเอื้อยเว้าไว เอื้อยอยากไวๆ เจ้า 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 สิเป็นเด้อค่ะ เอื้อยนี่เป็น อันนี้เอื้อยเว้าม่วนๆ ให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ ก็มีบ้างค่ะ เป็นติดอ่างเป็นบางครั้งเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาอยากแชร์อัน อินฟอร์เมชันไวได้ ก็คนก็ฟังบ่รู้เรื่อง คันซั้นก็เว้าช้าๆ เอาเนาะจ้ะเนาะ อันเพิ่นก็เลยอันขอร้องให้แฟนเอื้อยหั้นไปอันเกี่ยวกับการเงินเนี่ยค่ะ ที่ว่าอันคนเขาจ่ายเงิน เพิ่นจ่าย เพิ่นซื้อ เพิ่นเตือนเนี่ย เพิ่นเลยขอร้อง แฟนเอื้อยก็ไปแล้วก็ซ่อยรินกาแฟ แต่ว่าอันคนทำอาหารสิมีอยู่สองคน เพราะมันเป็นกรุ๊ปใหญ่เด้อค่ะ มื้อนี้ กรุ๊ปใหญ่ก็คือว่าอันเพิ่นเอาเรือขึ้นเยอะมื้อนี้ เยอะกว่าทุกเทื่อ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาขึ้นเก้าลำค่ะ เก้าลำ แล้วทีแรกว่าแปดลำ เพราะว่าอีกคนหนึ่งบ่มา วันนี้มาเห็นตอนบ่ายๆ ตอนเอื้อยนำมาเฮือนแล้วเห็นเพิ่นมาแล้ว เพิ่นเลยสงสัยเพิ่นเอาขึ้นแล้วเป็นเก้าลำ มันสิเต็มไปหมดแล้วค่ะ แถบอันที่ว่าแถวพี่นาดีที่เพิ่นเอาขึ้นน่ะ ทั้งเรือใหญ่เรือน้อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าขึ้นมาเพิ่นก็มีการมาล้าง ขัดอันสีค่ะ ขัดสี พ่นสี มาทำความสะอาด ทั้งในเรือก็เช็คมอเตอร์ เช็คทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นได้เอาขึ้น อันก็ 3 ถึง 5 ปีขึ้นเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่น อันนี้ที่เพิ่นบอกเอื้อยดอกค่ะ แต่กรณีเรือของเอื้อยตุ๊กตานี่ พี่นาดีเนาะค่ะเนาะ เรือชื่อนาดีพาฝันเนาะ อันไปล่องเรือแล้วไปเกิดอุบัติเหตุค่ะ อันนี้เอื้อยก็เคยใช้ไปเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าลางเทื่อพันพ่อแม่พี่น้องว่า มันเป็น ลาวเป็นตาคือเอาเรือขึ้นอีกแล้วสินี่นะ ไปเจออุบัติเหตุอันชนกับเรือสำเภาใหญ่เด้อค่ะ แบบในหนังเลย เอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟัง โอ้ เอ้ยก็บ่เคยคิดเด้อค่ะว่าน่ะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เสียงดังอันที่ว่าเฮาเบิ่งนำหนังอันแบบนั้นนะ อันนี้แต่ว่ามันไวค่ะ แค่เสี้ยววินาทีหนึ่ง โอ้ อันตรายขนาดเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดเดินทางก็หื้อระวังค่ะ ขนาดระวังแล้วเด้อค่ะนี่ ก็บ่ติหรอกค่ะเนาะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเทื่อเนาะค่ะ แต่ว่าก็รอดมาทั้งคู่ค่ะ ก็แสดงว่าพี่นาดีมันก็แข็งแรงขนาด ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆ ค่ะ เรือสำเภาใหญ่เพิ่นก็คิดว่าอันเอ้ยตุ๊กตานี่กับแฟนบ่อยู่แล้วเพิ่นว่าหั่น สงสัยอันกลืนไปนำท้องน้ำ เพราะว่าเรือมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ เรือใหญ่แล้วเรือเพิ่นปลดสินค้าออกแล้วซี้ค่ะ มันก็แฮ่งสูงขึ้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเรืออันที่ว่าอันเพิ่นยังเอาสินค้าลงหั้น เอ้ยว่าบ่เหลือค่ะ เอ้ยก็ได้ อันนี้ก็โชคดีค่ะ มันยังบ่ถึงที่ เอ้ยว่าซี้น่ะ ถ้ามันยังบ่ถึงที่มันก็บ่ไปเนาะค่ะเนาะ พูดตรงๆ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองเด้อค่ะ บ่แม่นว่าไปอันห้อยอยู่กับอันบุพเพสันนิวาสหรือวาสนาก็บ่ได้ค่ะ เราต้องดูแลตัวเอง อันนี้ที่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุนี่ก็คือการที่ว่าต่างคนต่างอันแบบว่าบ่มั่นใจซี้ค่ะ ทีแรกกับแฟนเอ้ยก็ว่ามั่นใจแล้วเพิ่นก็อยู่ทางฝั่ง เอ้ยก็อยู่ถูกทางแล้วเด้อค่ะ อันนี้ที่ว่าให้ฟัง บัดนี้เรือสำเภาใหญ่เพิ่นเลยโชว์อันป้ายสีน้ำเงิน แต่ว่าเรือเอ้ยมันเป็นเรือสำราญน้อยเนาะจ้ะเนาะ เรือน้อย เรือน้อยมันสิบ่มีป้ายสีน้ำเงินเด้อค่ะ แล้วก็สิบ่มีอัน ไทเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้มีอันโทรศัพท์ที่ว่าติดต่อนี่ค่ะ เพราะว่าแฟนเอ้ยกำลังอันสอบอยู่ตอนนั้น ที่ว่าไปล่องเรือก่อนนั้น ก็เลยยังบ่ได้อันนั้นเอ็ด ก็ถ้ามีอัน เพิ่นเอิ้นมารีโฟนเนาะค่ะเนาะ มารีโฟนนี่เพิ่นก็ติดต่อ โอ้ย เบิ่งผึ้งมาค่ะ โอ้ย ผึ้งมาตอมอันดอกไม้เข้ามา อัน นะฮอดตอดฮอดตากัน ก็เลยยังบ่ได้มีเบอร์อันประกาศค่ะ ก็เลยบ่ได้เอาไปตอนนั้น เรื่องของเรื่อง แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอุบัติเหตุ ก็เฮาก็ต้องอันทำใจเนาะค่ะเนาะ ทำใจ เพราะว่าเรือพี่นาดีมันก็สึกหรอไปเยอะเด้อค่ะ แล้วก็ แต่ว่าประกันมันก็จ่าย มันก็จ่ายหมดทุกอย่างเนาะค่ะ จ่ายหมดที่ว่ามันอยู่นำอันประกันน่ะค่ะ ประกันเรือ แล้วก็อย่างอื่นนี่แฟนเอ้ยเพิ่นก็ทำเอง เพราะเพิ่นอยากทำเองเนาะค่ะ บ่ติดอกค่ะเนาะ ปลูกบ้านตามใจคนอยู่ แขวนอู่ตามใจคนนอน แม่นบ่ เอ้ยก็เลยไปซ่อยเพิ่นค่ะ โอ้ เว้าเรื่องอุบัติเหตุพี่นาดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างอันบ่มั่นใจค่ะ แฟนเอ้ยก็ทีแรกก็พากันร้องเพลงไปอยู่ดีๆ แหละค่ะ เอ้ยก็ได้ ม่วนเนาะค่ะเนาะ คำว่าไปโฮลิเดย์ ไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ล่องตามแม่น้ำ ร้องเพลงอยู่ เพิ่งออกจากอันที่จอดท่าเรือเนาะค่ะเนาะ ออกไปแล้ว มันก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ 9 โมงกว่าเนาะค่ะ มันก็บ่ค่อยมีอันนั้นเยอะ ก็ ขับเรือไปก็ทางขวามือเนาะค่ะเนาะ อันนั้นที่ว่าทางนี้ก็ แล้ววันนี้ก็พอดีหน่อยหนึ่ง รถเห็นแฟนเอื้อยบอก เอ้า เรือใหญ่เพิ่นคือมาทางอัน มันตรงกันเสียค่ะ เฮาก็ตกกะใจ ต่างคนต่างตกกะใจ บัดนี้เพิ่นเลยมาโชว์อันป้าย ถ้าโชว์ป้ายก็ต้องมาทางอันซ้ายมือเนาะค่ะ บัดนี้เรือเฮามันเป็นเรือน้อย คลื่นน้ำเนาะค่ะเนาะ คลื่นน้ำมันดูด เอื้อยว่า อันตรายเด้อค่ะ ก็ถือว่าอันตรายอยู่ แต่ว่าโชคดีที่ว่าผ่านมาได้ แฟนเอื้อยก็เลยหักอันพวงมาลัยมาทางซ้าย เพราะว่ามันน่ะหวิดซี้นะคะ บัดนี้ก็เรือใหญ่มานี่ ถึงว่าเพิ่นน่ะช้า แต่เพิ่นมาไวเด้อค่ะ เรือนี่ไปไวเด้อค่ะ เรือน้อยนี่ก็ไว เรือใหญ่นี่ก็ไว ปั้งเลยค่ะ ครึ่งกลางอันพี่นาดีเลย เอื้อยก็อยู่ ได้ย้อนเอื้อยอยู่ทางเหนือเรือ เหนือเรือเนาะ คันมันอยู่ข้างนอกเรือก็ตกน้ำ จักน่ะเป็นสิเหลือเนาะค่ะเด้อ อันนี้ก็อยู่ทาง ก็หมุนเด้อค่ะเด้อ เอื้อยก็ได้ อันแฟนเอื้อยก็ล้มเนาะค่ะ อันตู้เย็นนี่กลับหัวกลับหางลงมาเลยค่ะ ของอันที่ว่าอยู่นำอันลิ้นชักนะคะ พวกเสื้อผ้า พวกของกิน พวกอันทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ พวกน้ำ พวกตัวนี้ก็หล่นลงมาเต็มเนาะค่ะ กองเป็นกองขยะเลยอยู่นำเรือพี่นาดีตรงกลางอะ เป็นขยะเลยค่ะ กองสุมกันเลยเต็มเลย น้ำก็แตกเนาะค่ะเนาะ ขวดน้ำก็สมปิแล้วค่ะเนาะ ก็ตกใจนำเนาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นแค่เสี้ยววินาทีค่ะ ไวขนาดเลย ไว ไว เอื้อยก็เลยคิดว่า เออ อุบัติเหตุนี่มันบ่แม่นว่าเนอะ บางเทื่อมันเร็วแล้วมันปั๊บ มันคิดบ่ทันซี้ค่ะ ก็เลยดีที่ว่าบ่มีเผอเป็นเตอ แฟนเอื้อยก็อันดับแรกเพิ่นก็ถามว่า ตุ๊กตา โตบ่เป็นเตอ ที่เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆ ก็เพิ่นก็ห่วงเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็พากันอันลุกขึ้นเนาะค่ะ เรือใหญ่เพิ่นก็จอด เรือสำราญเพิ่นก็จอด แต่ว่าเพื่อเพิ่นน่ะจอดก็ใช้เวลาเนาะค่ะ เพราะว่าเรือมันต่างคนต่างตกใจ เรืออีกฝั่งก็เป็นเรืออันที่ว่าเรือสำราญใหญ่ แต่ว่าเพิ่นใส่อัน เพิ่นขนของเต็มเนาะค่ะ มันสิเปี่ยมไปตามลำน้ำเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็ค่อยๆ ชะลอลง เพิ่นก็น่ะเบิ่งเหตุการณ์ว่ามันมีแต่เหลืออยู่ซี้ บัดนี้ก็หลังจากนั้นก็เอาเรือเข้าไปทางอันฝั่งเนาะค่ะเนาะ เรือน้อยเอื้อยนี่ แต่ว่าแฟนเอื้อยก็ตรวจว่าเรือมันบ่รั่วบ่ย้าน เพราะว่ามันสิจมน้ำไวเนาะจ้ะเนาะ แล้วเรือใหญ่เพิ่นก็จอดค่ะ เพิ่นก็จอดท่า จากนั้นมาแฟนเอื้อยก็อันขับเรือไปเทียบ เพิ่นก็เอาเชือกเอาเตออันผูก แล้วเพิ่นก็เลยขึ้นไปหากัปตัน ก็เลยคุยกัน อันสักประมาณชั่วโมงกว่าก็ตำรวจน้ำมาเนี่ยค่ะ ต้องท่า ตำรวจน้ำมาก็ท่าค่ะ เพิ่นก็เฮออัน ก็ถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ ก็มีการออมซอมกัน อันที่มันไปได้ก็ได้ ที่มันไปบ่ได้ก็เว้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นกฎ ก็ต่างคนต่างอันนั้นว่าหั้นดอกปะค่ะ ก็ผ่านไปอีกช่วงหนึ่ง แล้วจากนั้นก็พวกเอื้อยก็ล่องเรือต่อ เพราะว่าแฟนเอื้อยว่าล่องได้อยู่ เพราะว่าพี่นาดีเพิ่นบ่ฮั่วค่ะ ถ้าเพิ่นฮั่วก็ต้องได้หยุด แล้วก็มีเรือไปเอา ทางประกันมันก็บอกว่าถ้าเธอน่ะเปลี่ยนเรือใหม่ก็ได้ แต่ว่าใช้เวลา แต่ว่าถ้าเรือมันบ่เป็นเตอ ถ้าว่าแน่ใจว่าน่ะล่องต่อได้จนว่าจบอันซีซั่นฮอลิเดย์เนาะค่ะเนาะ ก็บ่เว้าเพิ่นว่าหั้น แต่ว่าถ้าอยากน่ะเอาเข้าอู่ก็ได้ แต่ว่าแฟนเอื้อยก็ตรวจค่ะ ก็ดีอย่างที่ว่าเพิ่นก็ว่าเก่ง เอื้อยก็ว่าเพิ่นเก่งค่ะ ถ้าเป็นลางคนมันก็ย้านเนาะค่ะ นี่บ่ค่ะ เพิ่นก็มีแต่ถามว่าโตย้านอยู่บ่ บ่ เอื้อยก็ว่าบ่ย้าน เอื้อยว่า ก็เพราะเฮาได้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วก็อยากให้ไปทั่วเสีย พอได้วางอันโครงการมาแล้วเสีย ก็เลยไปก็จน 8 อาทิตย์ค่ะ เอื้อยไปเที่ยวตอนนั้น 8 9 อาทิตย์นี่คือไปเทียบอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าเรือมันสิมีอันเกิดอัน มันไปเปลี่ยนอุปกรณ์ 8 อาทิตย์นี่ล่องเรือเต็มๆ เลยค่ะ เอื้อยก็ไปจนก็พี่นาดีก็สุดยอดค่ะ เก่ง บ่ได้มี จากนั้นก็บ่มีแต่เกิดขึ้นเลย ก็ม่วนค่ะ ก็คัก แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ต้องมาทำใหม่เนาะค่ะเนาะ ต้องมาเอ็ดใหม่หมด ทาส่งทาสี อันตัดเหล็กเด้อค่ะ ทุกอย่างต้องทำใหม่ อันบางอย่างก็เป็นของบริษัททำ บางอย่างแฟนเอื้อยก็ทำเอง เอื้อยก็เป็นตัวช่วยค่ะเนาะ ก็ต้องไปช่วยกัน เพราะว่าก็อยากให้เพิ่นแล้วไวซี้ค่ะ อันนี้ก็ยัง อันเมื่อวานนี้ก็ไปหมดมื้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็สาเหตุที่เอื้อย Tutaphafan บ่ได้ลงคลิป เพราะว่าเอื้อยก็ไปทำงานเอื้อยค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เอื้อยก็อัดไว้อยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็อัดไว้หลายคลิปอยู่ เอื้อยว่าน่ะลงมื้อนี้ค่ะ ถ้าว่าเห็นเอื้อยลงหลายๆ คลิปก็อย่าว่าเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอันเอื้อยเอาทิ้งไว้ แล้วมันน่ะบ่ลงมันขี้ดายคลิป เพราะว่าเฮาได้ทำแล้วนะจ้ะเนาะ ทำด้วยใจรักในคลิปนี้ เฮาก็อยากให้มันอัน อยากลงเนาะค่ะเนาะ ลงที่ว่าตามที่ว่าเอื้อยเห็นว่า เออ ทำแล้วมันเป็นตาลงเนี่ยค่ะ แบบสไตล์เอื้อยซี้ค่ะ ว่าน่ะบ่ลงมามันก็ไหลอยู่ ก็เลยเอื้อยน่ะลงหลายคลิปอยู่ค่ะ คันว่าเพื่อนๆ เห็นเอื้อยลงหลายคลิปก็ เอื้อยก็บ่ได้เป็นตือเด้อค่ะ เอื้อยปกติดีค่ะ 100% นะจ๊ะ อันนี้ก็แฮ่งคุยให้ฟังค่ะ คลิปเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ วันหยุด คลิปกินกาแฟดำตอนเช้า กาแฟก็หมดถ้วยแล้วจ้ะ อากาศก็ยังสดชื่น อากาศสดชื่นค่ะ บางเทื่ออาจสิถ้าอันม่วนๆ เอื้อยสิพา ถ้าแดดออกเอื้อยสิพามานั่งตากแดดนำเด้อ ตอนบ่ายๆ พู้นเอื้อยว่า ตอนนี้ก็ยังเป็นอัน มันยังเป็นขมุกขมัวอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นอากาศโรแมนติกอยู่เนาะ อันวันหยุดก็เอื้อยก็เฮออันเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ทั้งว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งเอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ หลายๆ ค่ะ ที่มาเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ วันหยุดก็เฮอแฮปปี้ มีความสุข กับครอบครัว กับตัวเองเนาะจ้ะเนาะ อันมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์ก็วันทำงานเนาะจ้ะ ก็เฮอมีความสุขกับการทำงานค่ะ ถ้าบ่อยู่เฮือน ถ้าไปทำงานก็เฮอแฮปปี้ อยู่เฮือนก็เฮอแฮปปี้เนาะจ้ะเนาะ ก็คิดดีทำดีเนาะค่ะเนาะ ทำจิตใจให้สบายๆ เนาะค่ะ แล้วก็ดูแลร่างกาย ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ แล้วเอื้อยก็สิบอกว่า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ